นี่เป็นมหาสุบินทั้ง 5 ข้อ ได้มีแล้วแก่ตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าครั้งเมื่อก่อน แต่การตรัสรู้ยังไม่ได้ตรัสรู้ยังเป็นโพธิสัตว์ Imasmiṃ sati idaṃ hoti. Imassupādā idaṃ uppajjati. Imasmiṃ asati idaṃ na hoti. Imassa nirodhā idaṃ nirujjhati. ภิกษุทั้งหลาย ความฝันครั้งสำคัญมหาสุบิน 5 อย่างได้ปรากฏแก่ตถาคต ผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ครั้งเมื่อก่อน แต่การตรัสรู้ยังไม่ได้ตรัสรู้ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่ 5 อย่าง คืออะไรบ้างเล่า 5 อย่างคือ มหาสุบินข้อที่ 1 มหาปฐพีนี้เป็นที่นอนอันใหญ่ของตถาคต จอมเขาหิมวันต์เป็นหมอน มือข้างซ้ายพาดลงที่สมุทรด้านตะวันออก มือข้างขวาพาดลงที่สมุทรด้านตะวันตก เท้าทั้งสองหย่อนลงที่สมุทรด้านทักษิณ มีความหมายว่า ตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเป็นผู้ได้ตรัสรู้ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ มหาสุบินข้อที่ 2 หญ้าคา หรือหญ้าแพรกงอกขึ้นจากสะดือขึ้นไปสูงจดฟ้า มีความหมายว่า ตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสรู้พร้อมเฉพาะ ซึ่งอริยอัฏฐังคิกมรรคแล้ว ประกาศเพียงไร แก่มนุษย์และเทวดา ขึ้นไปถึงพรหม มหาสุบินข้อที่ 3 หนอนทั้งหลายมีสีขาวหัวดา คลานขึ้นมาตามเท้าจนถึงเข่า มีความหมายว่า เหล่าคฤหัสถ์ผู้นุ่งขาวเป็นอันมาก มีตถาคตเป็นที่พึ่งตลอดชีวิต มหาสุบินข้อที่ 4 นกทั้งหลายสี่จำพวก มีสีต่างๆ กัน มาแล้วจากทิศทั้งสี่ หมอบลงที่ใกล้เท้าแล้วกลายเป็นสีขาวหมด มีความหมายว่า วรรณะสี่จำพวกเหล่านี้คือ กษัตริย์ พราหมณ์ แพศย์ ศูทร ได้ออกจากเรือนมาบวช ในธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้ว ยังไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือน ย่อมทำให้แจ้งซึ่งวิมุตติอันไม่มีอื่น ยิ่งไปกว่าได้ มหาสุบินข้อที่ 5 ตถาคตได้เดินไปบนอุจจาระกองใหญ่เหมือนภูเขาอุจจาระมิได้เปื้อนเลย มีความหมายว่า ตถาคตเป็นผู้มีลาภในบริขาร คือจีวร บิณฑบาต เสนาสนะ และคิลานปัจจัยเภสัชทั้งหลาย แต่ตถาคตไม่ติดจมไม่หมกใจในลาภนั้น เมื่อบริโภคก็บริโภคด้วยความเห็นโทษ มีปัญญาเป็นเครื่องออกไปพ้นจากทุกข์ได้ นี่เป็นมหาสุบินทั้ง 5 ข้อ ได้มีแล้วแก่ตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าครั้งเมื่อก่อน แต่การตรัสรู้ยังไม่ได้ตรัสรู้ยังเป็นโพธิสัตว์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อส่งต่อคลิปนี้ เพื่อเป็นธรรมทานแด่ผู้อื่น